สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทาง Facebook นะคะ บูก็แวะมาทักทายนะ มาทักทายอีกแล้ว ไม่ใช่อะไร คือพอดีว่า กำลังจะไปอาบน้ำแล้วก็ ทำทรงผมเล่นๆขำๆ ทีนี้เห็นมันแอ๊บแบ๊วจุงเบย น่ารักคิคุอโนเนะ ติ๊งตองบองบ้าดีนะคะ ก็เลย อัพ อัพโซเชียลลงมา อัพ อัพโซเชียลนะคะ มาให้ เพื่อนๆได้เห็นความติ๊งตองอัน บ้าบอคอแตกของบูในค่ำคืนนี้นะคะ ก็แวะมาทักทายเนาะ ตามประสาคนขี้เหงาเพื่อนกลับบ้านหมดนะ มันไม่มีอะไรทำเบื่อๆเซ็งๆเนาะ อย่าถือสากันเลยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย ถึงอายุหนูจะมากนะ แต่ความบ้องแบวหนูยังเต็มเปี่ยมนะคะ ไปละ
ที่จะเอาใบไม้นั้น มาก่อให้เกิดประโยชน์ ใน